เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจออีกครั้งนะครับในเกม ARK Pokemon อีกเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการรวบรวม mod นะครับของ Mystic เพิ่มเติมเข้ามาด้วย มันก็จะมีข้อดีก็คือว่าโปเกมอนจะมีมากขึ้นนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียอีกเช่นกันครับผม ข้อเสียก็จะมีบางตัวนะครับที่เราเคยขี่ได้ยกตัวอย่างเช่นนิโดคิงกับบัวขาวนะครับสี่มือตัวนี้จะไม่สามารถขี่ได้นั่นเองเนื่องจากว่าไอ้สองตัวนี้ชื่อมันซ้ำกันนะครับ แล้วก็สำหรับภารกิจของเราในวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปจับมิวทูกันนะครับผม เห็นเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้จะเป็น Legendary Pokemon หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ผมจะใช้เป็นลิซาดอนครับผม ค่อนข้างจะเป็นตัวที่แบบเทพสุดเลยครับตอนนี้ ไปเริ่มหากันเลย ไม่แน่วันนี้เราอาจจะได้จับแหลกก็ได้ครับ แต่ก่อนที่จะจับแหลกผมก็ต้องจัดการนะครับมิวทูให้ได้ก่อน เฮ้ยนี่ใจแกนนี่หว่าเฮ้ยต้องไปตีกับใจแกนดูหน่อย ผมว่ารอบนี้แน่ทีเดียวตายแล้วแหละ เพราะว่าไปเก็บเลเวลมาแล้วครับ จัดไปครับหนึ่งทีเป็นไง มีโกรธครับผมตายไหม ไม่ตายซ้ำโอ้เรียบร้อยครับสองทีครับผม โอ้ตายยากใช้ได้เลยนี่ ไปต่อเลย ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นลิซาดอนนะครับ เราจับมาแล้วไม่ต้องเอาแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อาจจะจับเป็นเพศตรงข้ามนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวที่ผมขี่นี่มันเพศอะไรนะ ไปหาโปเกมอนกันต่อเลย Mewtwo อยู่ที่ไหนเนี่ย ข้างล่างเห็นลำแสงอะไรอู้เป็นอัลฟาแรปเตอร์ครับ เดี๋ยวต้องเคลียร์หน่อยตัวนี้ ใช่อัลฟาหรือเปล่าเนี่ย น่าใช่ครับ จัดไปครับ ทีเดียวอยู่เลย โอ้ สบาย ได้ตัวนี้มาตัวเดียวนี่ จะฆ่าใครก็ได้ครับ ง่ายมาก เดี๋ยวลงมาดูด้านล่างต่อ เฮ้ย เสียงอะไรด้านหลังเนี่ย โอ้ แรปเตอร์เพียบ มาเป็นแก๊ง จัดไปได้เออ ได้อยู่ สบาย อันนี้นกจิ๋ว ไม่ใช่นะครับ ตามหากันต่อเลย เฮ้ย ข้างบนนี่หรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ ผมเจอมิวทูแล้วครับผม โอ้โห มาไวมาก มาไวมาก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็น อย่าเพิ่งเข้ามา เฮ้ย มันเหาะได้ครับ มันไม่ได้เดินครับผม เลเวลเท่าไหร่เนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่าสลบขึ้นด้วย โอ้โห ตีโคตรแรงขนาดนี้เลยเหรอ เสียเลือดไปหลายพันเลยครับ ภายในเวลาไม่กี่วินาที ถ้าลงไปบวกนี่ผมตายแน่นอนเลยครับ ชัวร์ๆ เดี๋ยวต้องลองคิดแผนดูก่อนนะครับ ไม่ได้แน่นอน จะไปตีแบบนี้ เดี๋ยวจังหวะนี้ขอหนีก่อน โอ้โห โหดเกิน แล้วก็ข้างล่างนี้อะไรเนี่ย ข้างล่างนี่เป็นอัลฟาคาโน่นะครับ แต่ว่าไม่เห็นโปเกมอน แต่รู้แต่ว่าด้านนู้นนี่ตีกันโนเนียมากมายเลยเนี่ย ตีกันเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวขอแจมด้วย ขอแจมด้วย นี่สะบัดหางไป ตายไปแต่นกเหรอเหลือทีเล็ก อู้ ทีเล็กปิวไปแล้ว ปิวมาฟาดกับไม้ตรงนี้เลย เอาไงดีว่ากับ Mewtwo คือยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะจับมันได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าผมปาพลาดลูกแรกนี่คือตายเลยครับผม มีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นไง damage มัน สองพัน กว่าแล้วก็เลือดเราตอนนี้นะครับ มีอยู่ห้าร้อยยี่สิบคิดดูดิมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าผมปาพลาดนะครับ โอเคตอนนี้ผมทำใจนะพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปหามันต่อเมื่อกี้มันบินอยู่แถวนี้แหละ หามันหามันไปไหนแล้ววะเนี่ย ไปไวมาก มันไม่น่าจะไปไหนไกลครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละเอาละครับตอนนี้ผมก็หามันเจอเลยครับรู้สึกว่าเมื่อกี้มันจะมาหลบอยู่หลังก้อนหินก้อนนี้ครับโอเค ตามพี่มาเลยน้องตามมาตามมา เดี๋ยวหาพื้นที่ดีๆก่อน มันต้องเป็นพื้นที่แบบที่ผมจะปานะครับโปเกบอลลงพื้นได้แล้วก็โดนมันอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ ใจเย็นใจเย็น โอเคจังหวะนี้ผมว่าน่าจะได้ครับ มันน่าจะเผลอแล้วมั้ง เผลอหรือเปล่าเผลอหรือเปล่า ถ้าสูงไปนี่ไม่ได้ครับต้องรอมันลงจอดก่อน โอ้โหเป็นตัวที่แบบโคตรจับยากนะครับตัวบินแบบนี้ แล้วก็มันบินแบบไม่ลงพื้นด้วยเนี่ย ต้องเฝ้าดูสถานการณ์นะครับจากระยะไกลโอเคมันลงแล้วครับผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาละจังหวะนี้นะครับได้แน่นอนปาไปก่อนหุ้ยกดผิดเมาส์เสียเมาส์เสียเออจัดไปเรียบร้อยครับได้เลยครับ Mewtwo โชคดียังไม่ทันโดนโจมตีนะครับ เฮ้ยทำไมเลเวลมันสี่ร้อยเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมว่าไม่น่าจะใช่ครับ พอจับมากลายเป็นเลเวลสี่ร้อยอ่ะเมื่อกี้ผมว่าผมส่งกล้องดูเลเวลสามสิบนะครับผม โอเคออกมาเลยครับ กลายเป็นเลเวลหกร้อยครับ Mewtwo เรียบร้อยครับ ลงจอดลงจอดลงจอดก่อน โอ้โหหน้าตาแบบเท่ดีว่ะ มาดูปาดเปรียวนะครับสีขาวแล้วก็ที่หางนี่จะอมม่วง สามารถบินได้แล้วก็ลงจอดได้ครับโอเคเท่ดีโจมตีไงบ้าง อูคลิกขวาเป็นการยิงเลเซอร์ครับเป็นพลังคล้ายๆกับสายฟ้าครับผม กด C ไม่มีอะไร คลิกซ้ายเป็นการใช้มือประมาณว่าคล้ายๆกับท่าปล่อยพลังนะครับแต่ว่าไม่มีพลังอะไรออกมาเลย โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเก็บลิซาดอนก่อนเลยครับ เก็บไว้ที่ลูกสีเขียว ค้ามาก่อนดิ โอเคผลิตมาหนึ่งลูกนะครับ โชคดีที่เรามีโปเกบอลไงเวลานั่นก็ไม่ต้องเก็บนะครับไดโนเสาร์กลับบ้าน เอาใส่ลูกสีเขียวได้เลย โอเคทีนี้ก็มาดูค่าพลังกันเลยนะครับ เลือดมาเดิมๆนะครับอยู่ที่ สองหมื่น เฮ้ยไม่ใช่ สองหมื่น หมื่นสองพัน โอ้ดูไงเป็น สองหมื่น หมื่นสองพัน นะครับสองร้อยสิบแล้วก็ damage อยู่ที่ห้าร้อยสองนะครับ speed สองร้อยแต่ก็ถือว่า speed ไวมาก stamina อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะครับโอเค เดี๋ยวเริ่มทดสอบพลังกันเลยครับถ้าปล่อยพลังสายฟ้านี่อู้ทีเดียวตายครับทีเดียวอยู่ไอ้นกด้านบนดูดิ ใช้มุมกล้องด้านหน้าได้ด้วยครับนี่คือมุมกล้องด้านหน้าครับผมยิงพลังสายฟ้าไปโอ้เล็งยากนิดนึง มุมนี้น่าจะง่ายกว่าจัดไปหนึ่งทีเป็นไงร่วงครับ อาเจนเลเวลสี่สิบแปดลุยกันต่อเลย โอ้เท่ว่ะ มีความรู้สึกเหมือนกับเราใช้พวกโงกุลอะไรพวกนี้เลยที่ปล่อยพลังขึ้นเต่าได้จัดไปครับ การบินนี่โคตรง่ายมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็น step ซ้ายขวาได้เลยนะครับ ไม่ต้องหมุนหัวนี่เลยจัดไปโอ้ยปล่อยพลัง เลเทตุมเปแน่นอนวันนี้จัดเต็มตัวนี้หนึ่งตัวอื้อฆ่าไปเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวไปที่บ้านกันเลยนะครับระหว่างทางนี้ก็ฆ่าไปด้วยฆ่าหมดทุกตัวเลยครับผม ไม่มีละเว้นนี่จัดไปช็อตชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่เรียบร้อยแทะเนื้อได้ด้วย รู้สึกว่าตอนนี้ค่า stamina จะลดเยอะนะครับ ผมว่าผมเพิ่มไปก่อนดีกว่ามั้ง เอาไปที่ แปดพัน เลยครับสำหรับค่า stamina แล้วก็น้ำหนักนะครับที่ สองพัน โอเค speed เท่าไหร่ดีสามร้อยนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นสามร้อยสิบแปดจัดการลิซาดอนดูดิเป็นไงทีเดียวตายไหม เทพมังกร ไม่โดนไม่โดนกด C จะเป็นการลอยตัวลงนะครับ แล้วก็กด X จะเป็นการลอยตัวขึ้นครับผมเรียกได้ว่าบังคับง่ายมาก กด Space Bar มีการหมุนหน้าเมื่อกี้ อ๋อไม่ได้หมุนหน้าเนี่ยเป็นการหมุนเองครับโอเคเดี๋ยวขอฆ่าลิซาดอนตัวนี้ก่อนจะบินหนีไปไหนละลงมานี่ดิเออช็อตไป เลเวลสี่สิบสี่ครับสบายสบาย ข้างล่างยังมีอีกเยอะ จัดอย่างเดียวครับช็อตไปครับ ช็อตในแนวนอนได้เลย อยู่กี่ตัวนี่ตายหมดไอตัวด้านหน้าจัดฝ่ามือพิฆาตไป โคตรโหด นี่ตอนนี้เราได้ตัวที่โหดกว่าลิซาดอนมาแล้วนะครับก็คือ Mewtwo ครับผมโหดสมชื่อ สมกับชื่อ Legendary Pokemon กันเลยทีเดียวครับ กลับบ้านกันก่อน แล้วก็ไอลิซาดอนนี่ใครไปเล่นระวังนิดนึงครับมันตีโดนพวกเดียวกันเองด้วยครับถ้าเกิดว่าเราอัพ damage แรงนี่อาจจะตีพวกเราทีเดียวตายได้ครับผมโอเคตอนนี้มาถึงที่บ้านเลยครับเดี๋ยวลองทดสอบนะครับท่าคลิกซ้ายก่อนเลยโอ้โหเดิมๆอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ส่วนท่าปล่อยพลังสายฟ้านี่ รู้สึกว่าจะ test ไม่ได้ครับแล้วก็เวลามาที่บ้านผมนี่จะ bug นิดนึง เดี๋ยวเราจะต้องไปเก็บเลเวลกันที่ฝั่งป่า redwood นะครับเพราะว่าตรงนี้มัน bug โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เพิ่ม damage ไปเลยนะครับอัด damage อย่างเดียว damage ลองที่ สองหมื่น ก่อนนะครับตอนนี้ แล้วก็ที่เหลือเป็นเลือดไป การอัพต่อหน่วยนี่ถือว่าขึ้นเยอะมากครับผม มาดูกันว่าเราจะได้เลือดเท่าไหร่เลือดของเราตอนนี้นะครับอยู่ที่ สี่แสนนะครับ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับผมโอเคครับทีนี้ก็เดี๋ยวมาลอง damage อีกรอบนึงนะครับหลังจากที่เราอัพไปเมื่อกี้นะครับขึ้นมาเป็นหนึ่งล้านนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับเรียกได้ว่าเป็นโปเกมอนตัวแรกนะครับที่ damage ขึ้นมาที่หนึ่งล้านนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคเดี๋ยวเก็บเวลกันต่อเลยครับ เหมือนกำลังจะมืดยังไงไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเก็บเลเวลฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนู้นนี่พ่นสายฟ้าไม่ออก เดี๋ยวไม่เท่เออตรงนี้ได้อยู่โอ้โหตอนคืนนี้ก็สามารถใช้สายฟ้าส่องไฟได้นี่หว่าจัดพลังสายฟ้าไปฆ่าให้หมดมาเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวจุดคบเพลิงนิดนึง วันนี้ขอลุยแบบยามค่ำคืนสักแป๊บนึงนี่ครับเดี๋ยวได้เกิดว่ามองไม่เห็นจริงๆก็ค่อยมาตอนเช้ากันขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป จัดนกพวกนี้ก่อน ยิงไปโดนหรือเปล่าโอ้โดนอยู่ ได้อยู่ได้อยู่โคตรดีเข้ามาเข้ามาจัดไปอีกหนึ่งชุดไปเรียบร้อยครับ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มมองเห็นยากแล้วนะครับผมอันนี้ไฟของตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันคือตัวอะไรครับ มันคือโปเกมอนไฟครับผมตัวนี้ ชื่อว่าอะไรเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเกิดมาติดบั๊กอยู่นะครับเดี๋ยวผมลงจอดไม่ได้เอาไงวะเนี่ย ลงใหม่ลงใหม่ เวลาลงแล้วติดบั๊กนิดนึง ชื่อของมันก็คือ เบสซิเคนนะครับผมตัวนี้ จับไปด้วยเลยแล้วกันยืนนิ่งอยู่พอดีครับ ขอจับขอจับโอเคมาเป็นของพี่ดีมาเรียบร้อยครับ ได้มาสองตัวเลยแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวค่อยเล่นนะครับค่อยว่ากัน ไม่รู้เหมือนกันว่าขี่ได้หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ขอเล่น Mewtwo ก่อนถ้าอย่างนั้นก็เอาเป็นว่าไงเดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้าดีกว่านะครับผมเอาละครับตอนนี้ก็เช้าวันที่เรียบร้อยครับทีนี้ก็มาลุยกันต่อเลยครับผมด้านหน้านี่นกเพียบอย่างนี้แหละชอบจัดไปชุดใหญ่นี่ตายหมดโอ้เรียบร้อยทีเดียวอยู่เกลี้ยงเลยครับเมื่อกี้ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีกี่ตัวเฮ้ยแล้วก็อันนี้นกตัวใหม่นี่หว่า ตัวนี้ไม่เคยเห็นนะครับอันนี้จะเป็นนกของโปเกมอนแน่นอน เดี๋ยวค่อยจับนะครับตัวนี้ค่อยว่ากันดีกว่าถ้าจับไปเยอะเกินนี่ผมเลือกเล่นไม่ถูกครับผม เอา part ละตัวสองตัวก็พอ มันจะได้แบบแบ่งหมวดหมู่นะครับเป็นแต่ละ part ได้ถูกต้องนะครับเฮ้ยด้านหลังเสือเข้ามาดิเข้ามาเลยจัดไปนี่ตายอยู่ไกลก็ตายได้น้อง ลุยกันต่อ ด้านนี้มีอัลฟาด้วยครับตายแน่นอนทีเดียวชัวร์ damage ล้านหนึ่งช็อตไปไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึงเร็วๆลงมาก่อน จัดพลังสายฟ้าไปเฮ้ยอย่าขึ้นดีลงมาลงมาเดี๋ยว งงกับการบังคับนิดนึง รอบนี้ชัวร์ๆครับจัดไปหนึ่งทีตายเรียบร้อย โคตรเท่ว่ะตัวนี้โอ้โหชอบเลยครับบอกเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย จัดพลังสายฟ้าไปยิงนี่เรียบร้อยได้อยู่อย่างกับไอรอนแมนเลยเนี่ยผมว่า ผมคิดไปคิดมาผมนึกถึงไอรอนแมนเลยครับนี่ยิงพลังเลเซอร์ไป เรียกว่าเลเซอร์ดีกว่าเท่ดี เรียกพลังสายฟ้านี่ดูธรรมดาไปนิดนึงนะครับ อันนี้คือการลงเดินครับผม เวลาลงเดินนี่รู้สึกว่ามันจะวิ่งไม่ได้นะกด shift ไม่ได้ครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะเก็บของตรงนี้สักหน่อย เก็บไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ มีของดีหรือเปล่าเนี่ย เป็นของของอาเจนนี่ครับ มีลูกดอกยาสลบอยู่โอเคไปกันต่อเลยไม่ดูเท่าไหร่โอ้ดูขนาดคาโน่นี่ไม่กล้าตี Mewtwo นะครับ ได้แต่เหลียวมองครับ <laughs> เฉลียมตามองเฮ้ยด้านหลังเสือได้ยินเสียงอยู่ไม่โดน อะไรอะไรมานี่มาจัดพลังสายฟ้าไป คาโน่ตัวนี้ด้วยดีกว่ามั้งทรมานอยู่ไม่ต้องติดบั๊กอยู่นะครับช่วยพี่ช่วยเออ อย่าเรียกว่าการฆ่าอะไรเรียกว่าเป็นการช่วยดีกว่าแรปเตอร์มาฝ่ามืออรหันต์นี่เรียบร้อยโอ้ฝ่ามือก็แรงอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าสายฟ้ากับฝ่ามือนี่ใครจะแรงกว่ากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาจัดการสไปโนตัวนี้ต่อเลยโอเคชาร์จพลังสายฟ้านี่เรียบร้อยไปครับทั้งสไปโนทั้งจระเข้เฮ้ยลงน้ำได้หรือเปล่าเนี่ยลองลงน้ำดูดิถ้าลงน้ำได้นี่เทพเลยอู้ ในน้ำก็ยังลงได้ครับยิงสายฟ้าในน้ำได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหยิงสายฟ้าในน้ำได้ด้วยโอ้โห อย่างนี้โคตรมันเฮ้ยโดนปิงนี่หว่าเดี๋ยวผมต้องการปิงเนี่ยปิงอยู่ตรงไหนเดี๋ยวหาปิงก่อน ถ้าเกิดว่าเราได้เลือดปิงนี่จะได้ตกปลากันได้นะครับพูดมาหลาย part แล้วหาไม่เจอสักทียิงสายฟ้าต่อเลย ไอชุดนี้น่าจะตายเลยครับไม่โดนอ๋อมันตายหมดแล้วนี่โอเค ฆ่าต่อไป เผื่อจะเจอปิงตีต่อตีต่อ ขึ้นบนนิดนึงเออ ไม่มีปิงเลยมีแต่ปลาปิรันย่าครับช็อตไฟฟ้าโดนอย่างเดียว ถ้างั้นก็ไปต่อ ช็อตไปช็อตไปพวกนี้ตายแล้วนี่หว่า ข้างหน้านี่สไปโนนะครับต้องจัดต้องจัดอย่างนี้นี่ยิงสายฟ้าไป ตัวนี้ต่อเลยครับ ข้างบนนี่อะไรแดงๆอยู่แล้วเนี่ยช็อตไปช็อตไป ข้างบนนี่คืออะไร เหมือนจะเป็นม้าไฟนะครับ ที่หัวที่หางแล้วก็ที่ช่วงเท้ามีไฟโอ้ม้าตัวนี้สวยว่ะ มันคล้ายๆกับม้าเปกัสซัสเลยในตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าสนใจครับ มีความรู้สึกว่าชอบขอจับตัวนี้ด้วยแล้วกันครับ ถูกชะตาเหลือเกินดูเซ็กซี่เป็นเพศอะไรเนี่ย ขอดูเพศก่อนดิ เป็นตัวผู้นะครับเลเวลห้าสิบห้าเฮ้ยเสียงอะไรเนี่ยวิ่งดังเลยเรียบร้อยไหมครับเจอ Mewtwo สไปโนซอรัสครับผม โอเคทีนี้ก็มาเป็นของพี่นะน้อง หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่อย่าอายมัวแต่อายอยู่เฮ้ยเดี๋ยวมองไม่เห็นโอเคตรงนี้แหละจังหวะนี้ครับจัดมาเรียบร้อยครับแบบง่ายดาย เก็บมาเก็บมาโอเค เดี๋ยวค่อยไปว่ากันต่อที่บ้านนะครับตอนนี้เล่น Mewtwo กันต่อเลย ลุยกันยาวๆทีเล็กด้านหน้า ช็อตพลังสายฟ้าไปเออบางหิมะนี่ก็สายฟ้าไม่ bug นี่หว่า ทำไปทำมานี่สายฟ้าจะ bug เฉพาะบ้านผมอย่างเดียวนะครับถ้าอย่างนั้นก็มาลุยแถวนี้ก็ได้ จัดสายฟ้าไปโดน สบายสบายน้องนกด้านหน้าต่อเลยเข้ามาเข้ามา ยิงเลเซอร์ไปเรียบร้อย ไอ้พวกนี้เจอฝ่ามืออรหันต์หน่อยนี่จัดไปอีกสักหนึ่งทีเอออื้อเรียบร้อย ลุยต่อลุยต่อข้างหน้านี่หมาป่าเดี๋ยวชุดใหญ่เลย เลเซอร์ไปเลเซอร์ไปโดนไปสองอีกรอบหนึ่งขออีกทีขออีกที เดี๋ยวชาร์จก่อนชาร์จก่อนแป๊บหนึ่งอู้เรียบร้อยครับ เกือบสิบตัวเมื่อกี้ แล้วก็ด้านนี้มีทีเล็กหนึ่งตัวครับ รอแป๊บหนึ่งเลเซอร์ไปเรียบร้อยโอ้มันว่ะ คาเรียบคาเรียบ ลุยข้างไงยาวๆยิงแล้วก็กวาดเลยครับผมย่ากวาดไปมาอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวระหว่างที่ชาร์จนี่ฝ่ามือก่อน เดี๋ยวเราจะสลับใช้ระหว่างสายฟ้าอุ้ยหมาป่าเพียบโอ้โหตายหมดมาฝ่ามือพิฆาตต่อเลย ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดีแต่ผมว่าฝ่ามืออรหันต์นี่เนี่ยเท่สุดจัดสายฟ้ามานี่ยิงแบบกวาดแนวนอนครับ ด้านหน้าตัวนี้ฝ่ามือไปเออตัวเดียวต้องใช้ฝ่ามือถ้ามาเยอะต้องใช้เลเซอร์ยิงเลเซอร์ไปเรียบร้อย รู้สึกว่าไดโนเสาร์ตรงนี้จะไม่มีวันหมดนะครับมาเยอะมากนี่ตัวนี้อยู่ตัวเดียวจัดฝ่ามือไปโอ้แล้วก็ด้านหน้านี่แก๊งหมาเพียบครับขอชุดหนึ่งขอชุดหนึ่งยิงแบบกวาดตายหมดเดี๋ยวทีนี้ก็ขอเคลียร์ชุดด้านบนอีกชุดหนึ่งนะครับผมเยอะดีจะได้กลับไปที่บ้านกันครับเพื่อไปเรียกตัวที่เราจับมาเมื่อกี้นะครับอีกสองตัวด้วยมาดูกันว่ามันจะสามารถขี่ได้หรือเปล่าไอ้นกข้างบนนี้เลเซอร์ไปเลยไม่เสียดายครับด้านล่างนี้ต่อมีเสืออยู่นี่ว่าเสือกำลังจะเข้าไปกัดช้างแมมมอสเดี๋ยวพี่เล่นด้วยขอเล่นด้วยยิงเลเซอร์ไปโอ้ตายสองเองไม่โดนเสือนะครับ แก้ตัวใหม่แก้ตัวใหม่กวาดไปกวาดไปได้อยู่โดนแต่หมาไม่โดนเสือว่ะเสือรอดมาได้โอเคเสือเจอฝ่ามืออรหันต์ไปแล้วนะครับค่าประสบการณ์ได้มาเท่าไหร่เนี่ย ได้มาทั้งหมด เก้าหมื่นสองพัน นะครับประมาณนี้ก็โอเคแล้วที่เหลือก็เพิ่มเป็นเลือดไปเลยครับ ผมอยากจะให้มันได้เลือดสักล้านหนึ่งไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเนี่ย โอเคเลือดตอนนี้มาอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับ สองหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสอง ครับผมที่เหลือก็เป็น damage ไปเลยครับ ทุกอย่างสุดยอดมากๆ damage ตอนนี้ของเรานะครับมาตันอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบสี่ ทีนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านแล้วครับทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะเรียกนะครับโปเกมอนออกมาอีกสองตัวนะครับ จะมีเป็นม้าไฟหนึ่งตัวแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ว่าก็เป็นธาตุไฟเหมือนกันครับผมโอเค เบสเคนออกมาเรียบร้อยครับ เอ้ยตัวนี้เท่ว่ะ ขี่ได้หรือเปล่าเนี่ย คือมันค่อนข้างจะเหมือนคนมากนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้าดีกว่าตัวสูงกว่าผมอีกแล้วเนี่ย ถือว่าสูงมากครับเออเท่ดีตัวนี้ครับเดี๋ยวตัวที่สองนี่จะเป็นม้าไฟครับผม เดี๋ยวมาลองดูม้าไฟกันบ้าง ไอเบสเคนนี่ขี่ไม่ได้นะครับ ม้าไฟม้าไฟ ม้าไฟต้องอยู่สีเหลืองดิเอออันนี้ ชื่อว่าอะไรเนี่ย เลปิดแดชนะครับตัวนี้โอเค ออกมาเลย จัดมาเลยครับ ส่วนชื่อภาษาญี่ปุ่นนี่ก็ไม่รู้นะครับผมไอ้ม้านี่ขี่ได้หรือเปล่าเนี่ยลองขี่ดูดิเฮ้ยขี่ได้นี่หว่าตัวนี้โอเค ตัวม้านี่ขี่ได้นะครับผม ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียว อุ้ย damage เยอะด้วยว่ะพลังโจมตี เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เลยเดี๋ยวลองตีเต่าดูดิทีแรกเลือดออกนะครับจัดทีที่สองนี่ทำให้ตายได้จัดไปมาเรียบร้อยครับผม โอ้โหใช้ได้นี่ แล้วก็ยังแท้เนื้อได้อีกนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยโอเค เอาละครับทีนี้ก็เป็นตาของ Mewtwo แล้วครับที่จะมาทดสอบ damage นะครับหลังจากที่เราอัพ damage นะครับไปที่ สามหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบสี่ นะครับผมมาดูกันว่าจะรุนแรงขนาดไหนครับ พลังโจมตีนะครับขึ้นมาเป็น หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่น นะครับ ห้าพันสองร้อยสามสิบสอง เรียกได้ว่าขึ้นมาประมาณ แปดแสน นะครับผมโอเคงั้นเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับและนี่คือแมตช์แรกนะครับทีเล็กเลเวล ห้าพัน นะครับจำนวนหนึ่งร้อยตัวปะทะกับ Mewtwo ครับผมเข้ามาก่อนเลยมาให้กัดก่อนเลยครับสบายๆครับผมไอชุดแรกนี่เดี๋ยวเจอฝ่ามืออรหันต์ก่อนเลยจัดไปอึ้งชุดไปอู้กระเด็นไปมาแรงอยู่แรงอยู่ที่ที่สองกระจายไปเดี๋ยวลองท่าสายฟ้าดูบ้างดิชาร์จพลังก่อนยิงลำแสงเลเซอร์ช็อตไปนี่เรียบร้อยครับตายอยู่ครับผม เข้ามาเลยเข้ามาเลยกัดมากัดมาได้อยู่อีกสักทีหนึ่งจัดไปสักทีหนึ่งช็อตไป ถ้าช็อตนี่รู้สึกว่าจะแรงน้อยกว่ามือนะครับ เฮ้ยตอนนี้ติดออกไม่ได้ว่ะ พลังฝ่ามืออรหันต์กระจายไปโอ้โหเปิดทางเลยเลยแม่รู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นดราก้อนบอลยังไงไม่รู้เฮ้ยทำไมตัวผมเปลี่ยนสีเป็นสีนี้วะเนี่ย มันคืออะไรเอ่ยหรือว่าอาการใกล้ตายจัดไปเลยเออมาได้อยู่ครับกระจุยไปไม่ตายซ้ำด้วยฝ่ามือทำอะไรครับได้เวลาเคลียร์ครับผมจัดไปเดินมาเดินมาคายหมด ฆ่ามัน Mewtwo เอาให้ตายฝ่ามือพิฆาตตายไหมตายไหมหมดไหมยังไม่หมดนะครับเอ้ยจัดไปหนึ่งทีเดินเข้ามาเดินเข้ามาเลย ดูเหมือนว่าจะเหลืออยู่ประมาณสักยี่สิบตัวนะครับจากร้อยตัวโอ้โหกัดแรงอยู่นะเนี่ย เลือดจากล้านหนึ่งนี่เสียหายมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับตอนนี้ พลังเลเซอร์ต่อเลยยิงเลเซอร์ไปเอาให้ตายโอ้ไม่ตายว่ะนี่ฝ่ามือไป ฝ่ามือนี่ทีเดียวนะครับทุกตัวเลยครับผมแรงกว่าครับถ้าเป็นเลเซอร์นี่ต้องช็อตแบบจังๆถึงจะตายนะครับผมถ้าไม่จังนี่ไม่ตายช็อตพลังเลเซอร์ไปเรียบร้อยตายสองอีกหนึ่งตัวฝ่ามือพิฆาตไป โอเคยังไม่หมดนะครับไล่คายหมดเอาให้หมดมาเดินเข้ามาเดินเข้ามานี่อีกตัวหนึ่งจัดไป มาทางนี้อีกหนึ่งตัวใช่ไหม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่าอ๋อมีไกลๆนิดหนึ่งตัวครับโอเคเดินมานี่เดินมานี่จัดไปครับ ตอนนี้ก็แมตช์แรกเคลียร์แล้วนะผมเรียกได้ว่าชนะมาสบายอยู่เหมือนกันครับ เลือดจากหนึ่งล้านเหลือหกแสนเก้าหมื่นครับสำหรับวันนี้โอเคทีนี้ก็ไปลุยแมตช์ที่สองต่อเลยครับลงเหลืออยู่หนึ่งตัวในตัวนี้ จัดไปชุดหนึ่งนี่เคลียร์เอาละครับและนี่คือแมตช์ที่สองนะครับไจโกโนซอรัสเลเวล หนึ่งพัน นะครับจำนวนสิบตัวปะทะกับ Mewtwo นะครับผม อาจจะเป็นแมตช์ที่สองแล้วก็อาจจะเป็นแมตช์สุดท้ายด้วยครับถ้าเกิดว่าใครได้ดูรอบก่อนๆมานี่มาตัวเดียวนี่ก็โหดอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอพลังเลเซอร์ยิงเลเซอร์ไปก่อนอุ้ยตายว่ะทีเดียวตายนะครับเข้ามาเลยจัดอีกหนึ่งดอกอีกสักทีหนึ่งบ้าตายกี่ตัวตายสองนะครับตัวที่สามนี่โกรธเดี๋ยวเจอฝ่ามืออรหันต์บ้างดิ ฝ่ามืออรหันต์ไปโอ้โหเลือดลงรัวๆจัดไปเด้เข้ามาฆ่าให้หมดดีมากดีมากอีกหนึ่งตัวหุ้ยมาสองเจอสายฟ้าไปนี่ยิงครับเรียบร้อยครับผม ดูเหมือนว่าจะเหลือแค่สองตัวนะครับตอนนี้แล้วก็เลือดเรานี่เสียหายมาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้ตายไปก่อนตัวสุดท้ายครับผมชาร์จพลัง ยักษ์นี่ตายเคลียร์ครับโอเคครับทีนี้ก็ไปลุยกันแมตช์สุดท้ายกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับผมและนี่คือแมตช์สุดท้ายนะครับอัลฟาเล็กเลเวล หนึ่งหมื่น นะครับจำนวนสองตัวปะทะกับ Mewtwo ครับผมจัดมาเลยจัดมาเลยยิงพลังสายฟ้านี่ไม่สะทกสะท้านโอ้โหกัดโคตรแรงนะครับตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้เราอัพ damage นะครับมาที่ ห้าหมื่น แล้วด้วยครับ เลเวลเราตันจากรอบเมื่อกี้ครับฝ่ามือไปฝ่ามือไปแล้วสู้มันฝ่ามือพิฆาต ฝ่ามือพิฆาตอย่างเดียวโอ้โหไม่สะทกสะท้านเลยเดี๋ยวพลังสายฟ้าเลเซอร์โอ้โหไม่ตายว่ะเดี๋ยวจริงเดี๋ยวจริง เลือดเราเหลือครึ่งเดียวแล้วครับผมว่ามีโอกาสไม่รอดสูงเนี่ย เร็วๆ Mewtwo เร็วๆยิงเลเซอร์ไป ยิงเลเซอร์ไปทีนึงอย่าหนีเอาเป็นตัวตัวก่อนจัดไปครับตัวสีขาวนี่ก่อน ฝ่ามืออย่างเดียวฝ่ามือพิฆาตมาเดินเข้ามาเลยสู้ตายเว้ย เข้ามาเข้ามาต้องมีการหลบหลีกนิดนึงครับไม่งั้นสู้ไม่ได้ครับผมหลบก่อนแล้วก็ยิงเลเซอร์โอเค จังหวะนี้ใช้ฝ่ามือแล้วอื้อจัดไปกระแทกฝ่ามือไป ไม่ตายเหรอโอ้โหเหนียวเหนียวมากเหนียวมากแลกไปแลกไปเลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราจะตายแล้วไม่ใช่มันโอ้โหต่างคนก็ต่างแบบเกือบตายนะครับเลเซอร์เลเซอร์ ยิงเลเซอร์ไวๆหน่อยเรียบร้อยครับตายไปก่อนหนึ่งตัวตัวที่สองต่อเลยมา แลกไปยืนแรกเลยครับยืนแรกเลยครับผมเรียบร้อยครับโอ้โห ชนะมาได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดนะครับเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย จากหนึ่งล้านนะครับเหลือหนึ่งแสนห้าหมื่นโอ้โหแล้วก็ damage ของเราตอนนี้นะมาตันอยู่ที่ห้าหมื่นนะครับ หกพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ครับผมเรียกได้ว่าเป็นโปเกมอนที่โหดที่สุดในบ้านนะครับณตอนนี้แล้ว มาดูด้านหน้ากันดิโอ้โหพอใกล้ตายนี่ตัวจะแบบสีแดงๆนะครับแล้วก็ที่หางนี่แดงแววเลยโอเคครับผมงั้นเราเป็นว่ากันใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ